สวัสดีครับพวกวีพระนครเราอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครนะฮะนี่นะครับก็ใส่ตู้ทึบแบบนี้ไปกับตัวรถเลยรับน้ำหนักได้ดีนะครับถึง1ตันนะ ถ้าเอานะครับปั๊มลายเนาะเพิ่มความมีมิติให้มากขึ้นกับคอนโซลแล้วก็ตัวผนังตัวสวัสดีครับอยู่กับอีฟพระนครนะครับเราอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครนะครับเราอยู่กับเจ้าเรนเจอร์หัวเดี่ยวนะครับกระบะเชิงพาณิชย์ 564,000 หล่อลงตัวกับตู้ทึบแบบนี้นะฮะ ไม่ค่อยเห็นกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับฟอร์ดก็ทำเหมือนกันนะ อาจจะขายไม่ค่อยเยอะตอนนี้เรากลับมาลุยตลาดแล้วนะฮะสำหรับกระบะเชิงพาณิชย์ หล่อลงตัวด้วยตู้ทึบแบบนี้นะครับระบบ ครบครันมากมาย Infotainment นะการขับขี่ดีเยี่ยมนะครับช่วงล่างรับน้ำหนักได้ถึง1ตันนะครับ อัปเกรดไปถึง2ตันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า อัปเกรดอะไรไปบ้างนะครับคันนี้ ตัวรถตัวเดิมเป็นตัวหัวเดี่ยวนะครับ 564,000 นะเกียร์5 speed manual นะครับขับขี่ดีมากๆเลยครับมากับสีตัวสีบรอนซ์เนาะหล่อลงตัวไฟใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับข้างหน้าเนาะหล่อลงตัวกับกระจังหน้านะครับของ Ford เนาะ สีดำแบบนี้ทำให้เช็ดล้างง่ายนะครับแล้วก็สวยงามด้วยนะครับดูดีตัดกับสีตัวรถเลยทีเดียวนะสัญลักษณ์ Ford สวยงามนะครับด้านล่างเนี่ยสามารถเพิ่มออปชั่นเป็นตัวสปอตไลท์เพิ่มได้นะครับทำให้การขับขี่ดียิ่งขึ้นนะเวลาเราไปทางเหนือนะมีไฟมีหมอกหรือว่าเจอหน้าฝนนะครับก็เพิ่มไฟเข้าไปได้นะตัวไฟเดิมเนี่ยครับก็สวยงามอยู่แล้วนะครับเปิดปิดให้ไฟแสงสว่างไฟเลี้ยวในตัวสวยงามอยู่แล้วนะฮะก็ลงตัวเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างดีกว่านะฮะด้านข้างก็ มากับซุ้มล้อสีดำสีเดียวกับกันชนเลยทีเดียวนะฮะ หล่อลงตัวกับล้อกระทะแบบนี้นะล้อกระทะแบบนี้เพิ่มความแข็งแรงในตัวรถมากๆเลยนะครับสำหรับท่านที่ ขับรถบรรทุกแบบนี้นะครับจะรู้เลยว่าล้อกระทะนี่แข็งแรงมากๆรับน้ำหนักได้เป็นตันเลยนะ ตัวนี้ก็จะสวยเลยนะครับมากับยางดันลอบแบบนี้นะก็สวยงามนะครับผมสำหรับท่านที่ใช้รถ บรรทุกเนาะยางจะขนาด215 70 ขอบ16นะครับก็จะสวยเลยมองก็จะเป็นโช้ค มีความนุ่มหนึบอยู่แล้วนะครับสำหรับของ Ford นะด้านข้างดีกว่าด้านข้างเนี่ยกระจกจะเป็นไม่ได้ไฟฟ้านะฮะไฟเลี้ยวเพิ่มความพรีเมียมมากขึ้นนะครับสำหรับตัวหัวเดี่ยวนะสวยงามนะครับแล้วก็ลงตัวกับตัวรถนะปกติแล้ว รถกระบะหัวเดียวจะไม่ค่อยมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะครับอันนี้ Ford เราก็ให้มาเลยนะครับสวยงามมือจับจะเป็นแบบกุญแจไขอยู่นะครับระบบปลดล็อกยังเป็นใช้กุญแจอยู่เนาะเปิดดูด้านในนะครับด้านในก็จะสวยงามตกแต่งด้วยวัสดุ ทำความสะอาดง่ายนะครับก็คือเป็นพลาสติกกึ่งสังเคราะห์นะครับปั๊มลายเนาะเพิ่มความมีมิติให้มากขึ้นกับคอนโซลแล้วก็ตัวผนังตัวรถนะครับเบาะภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับก็สวยงามเลยนะฮะคอนโซลตกแต่งภายในสีดำนะครับ กุญแจยังใช้กุญแจไขอยู่นะครับก็จะเป็น เหมือนเดิมเนาะก็ยังใช้ปกติทั่วไปนะครับ ไฟหน้าเป็นออโต้แล้วครับ รุ่นหัวเดียวทั่วไปจะไม่มีเนาะตัวนี้ก็เพิ่มมาให้แล้วสำหรับ Ford เท่านั้นนะ ตัวคอนโซลหน้านะครับ จอแสดงผลขนาด 10 นิ้ว มีมาให้แล้วนะครับ เป็น TFT สีด้วยนะ โชว์ 3D เลยทีเดียว คอนโซลกลาง จะเป็นตัวจอขนาด 10 นิ้วเท่าการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android ไร้สายนะครับ ครบครันเลยทีเดียวนะ ก็ใช้งานกับ Ford Pass ด้วยนะครับ ป้องกันตัวรถหายแล้วก็แจ้งเตือนเกิดอุบัติเหตุนะครับ กับเบอร์ฉุกเฉินเรียกรถพยาบาลให้ก็มีให้ครบครันนะสำหรับ Ford เองนะครับ มาตัวรถมากับเกียร์ 5 สปีดนะครับ กับเครื่อง 170 แรงม้าเทอร์โบเดี่ยวนะครับ 2,000 นะครับ 2,000 เทอร์โบเดี่ยวเนาะ ก็มากับเกียร์ 5 สปีดก็แรงเหลือเฟือนะครับ ขึ้นเขาได้สบายนะ จุดกระชากลากถูนะ แชสซีใหญ่กว่าชาวบ้านเขานะ เบรกมือยังเป็นเบรกมือ manual อยู่เนาะ ตัวนี้ก็ให้ครบครันนะครับ ตัวนี้ยังเพิ่มตัว กล้องที่โลโก้ด้านหลังด้วย กล้องถอยเนาะ ก็เพิ่มมาให้การใช้งานให้ดีขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ มือเปิดจะเป็นมือเปิดแบบบีบนะครับ central lock ก็มีให้แล้วนะสำหรับรุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับ ก็สวยงามเลยนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีระบบ control เครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังก็มาขนาดล้อ 16 เท่ากันนะครับ มากับยางดันลอปนะ ก็ใช้งานรับน้ำหนักได้ดีนะครับ ถึง 1 ตันนะ ถ้าอัปเกรดตัวแหนบก็จะอัปเดตได้ถึง 2 ตันนะครับ โช้คก็เพิ่มความ หนืดได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเราอัปเกรดโช้คนะ แต่โช้คเดิมก็ได้ถึง 1 ตันเลยทีเดียวนะครับ นับน้ำหนักได้เยอะมากๆนะครับ ตัวนี้ก็สามารถอัปเกรดเป็นเพลาลอยหรือว่าอุปกรณ์เพิ่มเติมแหนบเพิ่มเติมได้เนาะ ตัวนี้ก็สวยงามอยู่แล้วนะครับสำหรับด้านหลังช่วงล่างแชสซีหนามากๆนะครับ โอเค เรามาดูด้านหลังดีกว่า ด้านหลังคันนี้ก็เป็นไฟทับทิมแบบนี้นะครับ สีแดงตัดกับสีตัวรถเลย มีไฟถอยแยกนะหากมีเป็นหลอดยังเป็นหลอดไส้อยู่เนาะ โลโก้ก็ใหญ่แบบนี้เลยนะครับ เพิ่มกล้องเข้าไปนะ ก็สวยงามเลยนะครับ สวยงามกับตัวรถลงตัวเลยทีเดียวนะ ที่ขาดไม่ได้คือตัวนี้เพิ่มหลังคาตู้ทึบนะสำหรับกระบะเชิงพาณิชย์ หรือว่าลูกค้าที่เป็น ลูกค้าที่รับจ้างนะครับ Kerry Express ต่างๆนะครับ Lalamove อะไรเงี้ย ก็จะเหมาะกับรถแบบนี้มากเลยนะครับ ของเราก็มีเป็นตัวเลือกให้สำหรับลูกค้าที่อยากได้รถ เชิงพาณิชย์แบบนี้นะครับ ก็ใส่ตู้ทึบแบบนี้ไปกับตัวรถเลยนะครับ ก็ มีโปรโมชั่นมากมายนะสำหรับลูกค้าที่ ใช้รถแบบนี้นะครับ ก็ข้างในจะสวยงามแบบนี้เลย ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใส่ของได้สูงมากๆเลยนะครับกันของเปียกไม่มีต้องกลัวน้ำเข้าเลยนะ ด้านท้ายก็ยังมี liner ใส่ให้ด้วยนะครับสำหรับ Ford มีจุดยึดทั้งหมด 4 จุดให้มัดของนะครับ ครบครันเลยทีเดียวนะครับ ก็สวยงามนะครับ ลงตัวแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยครับ กระบะใหญ่มากๆเลย กระบะไซส์ที่เรียกว่าใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ถ้าดูด้านบนนะฮะจะมีตัวไฟถอยแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเบรกนะ ก็จะมีให้ครบเลย ตัวนี้ก็จะเป็นล็อก แล้วก็สามารถล็อกกุญแจได้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เป็นกระบะเชิงพาณิชย์เนาะก็จะสวยงามลงตัวนะด้านล่างก็สามารถใส่กันชนเพิ่มหรือว่าตัวชุดลากอะไรเพิ่มได้นะสำหรับรถที่ อยากจะลากรถได้ด้วยนะครับก็สามารถใส่อุปกรณ์เพิ่มเข้าไปได้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันอีกนิดนึงครับ ก็จะประมาณนี้ครับหล่อลงตัวนะครับสำหรับกระบะเชิงพาณิชย์นะครับถ้าลูกค้าสนใจออกไปแล้วเอาไว้ใช้งานนะไว้ขนของรับงานเคอรี่แล้วงานวิ่งส่งล่องเหนือล่องใต้เนี่ย ฟอร์ดเราก็มีตัวเลือกที่ดีเลยนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับราคา 564,000 เองเพิ่มอุปกรณ์อีกนิดหน่อยนะครับก็ใช้งานออกไปรับจ้างได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้าที่ประกอบอาชีพนะครับขนส่งหรือว่าอยากมีรถขนส่งเป็นประจำบริษัทของตัวเองนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ 099-496-9952 นะครับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะฮะอีพนครนะครับหรือว่าทักมาในเพจก็ได้นะครับให้คำปรึกษาเกี่ยวกับไฟแนนซ์เกี่ยวกับการตกแต่งรถตู้ทึบแบบนี้นะครับหรือว่า รถที่ออกในนามบริษัทนะครับก็มีให้ปรึกษานะครับถ้าอยากลูกค้าอยากได้รถทึบๆแบบนี้นะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับยังไงก่อนไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับหรือใน YouTube นะครับ EVESIX9 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับจะได้พลาดคลิปดีๆนะครับหรือว่าโปรโมชั่นเด็ดๆคราวหน้าด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ